ตอนนี้นะครับก็
ตามเลขที่สมัครก็คือ
มีการเตรียมตัวนะครับที่จะจับสลาก
เลขคู่เลขคี่นะคะเราจะมีบอร์ดรายชื่อทั้งทั้งหมด
นักเรียนชั้นป .หนึ่งนะครับเนี่ย คุณครูเขาก็มากัน
ให้ผู้ปกครองได้ตรวจสอบที่หน้าโรงเรียน
เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นะคะว่า มีพ่อแม่มีญาติพี่น้องมาให้เข้าแค่ท่านเดียวนะคะ ต่อเด็กหนึ่งคน เราจำกัดรอบเวลาตามที่เขากำหนดเลยครึ่งชั่วโมงให้จับ
เขากำลังกลับไปเขียนอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเลยเวลาแล้วเขาจะต้องไปต่อช่วงท้ายเท่านั้นเราจะไม่ให้เข้ามาแทรกในระหว่างที่ชุดอื่นกำลังเข้ามา ช่วงท้ายต้องรอบต้องรอบบ่ายสุดท้ายเลย อ่าอ่ารอบสุดท้ายคือบ่ายโมงครึ่งอ่าเราจะให้มาเวลานั้นนะคะมิกกระตั้มนะ ถ้า ยี่สิบคนแรกยังไม่มาจะมาเขาต้องรอนานนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเรากำหนดเวลาไว้แล้วว่าในแต่ละชุดเนี่ยเราจะเข้าเวลาไหนนะคะก็ขอให้ผู้ปกครองชุดแรกที่เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของผู้ปกครองทั้งหมดนะคะในการรับฟังคำชี้แจงนะคะการจับฉลาก ทางโรงเรียนก็ ขอให้ให้ผู้ปกครองคือรับทราบอย่างนี้นะคะว่าการจับฉลากเราจะจับรอบเดียวนะคะ ฉลากที่เหลือได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ย ทางโรงเรียนไม่มีการจับซ้ำหรือว่าวนนะคะทางโรงเรียนขอสงวนสิทธิ์ไว้ สำหรับคณะกรรมการรับนักเรียนที่จะพิจารณานะคะ คือจับรอบเดียวเลยนะคะไม่มีการจับซ้ำนะคะ คนที่มาทีหลัง ถ้ามาไม่ไม่ตามช่วงเวลากำหนดเวลาของตัวเองเนี่ยคุณยังมีสิทธิ์อยู่ไหมมีสิทธิ์แต่จะต้องไปต่อรอบสุดท้ายคือบ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็ขอให้ตัวแทนนะคะเราจะมีตัวแทนมาผู้ปกครองกลุ่มละสองคนเพื่อที่จะมานับฉลากนะคะ ผู้ปกครองที่จับเสร็จแล้วคนที่ได้ เราจะให้มาที่โต๊ะข้างหลังนะคะเพื่อรับเอกสารแต่คนที่ไม่ได้นะคะขอความกรุณาท่านกลับไปได้เลยนะคะเราไม่ให้ท่านอยู่ในนี้นะคะไม่มีว่าอาจจะฝากอะไรมันไม่มีนะคะเราไม่มีตรงนั้นนะคะต้องต้องขอชี้แจงอย่างนี้เพื่อที่ว่าชุดใหม่จะได้เข้ามาถ้าเราจับไม่ได้เรายังนั่งอยู่ในเนี้ย คนที่จะเข้ามาชุดต่อไปก็เข้าไม่ได้นะคะก็ต้องขอความร่วมมือกับทุกท่านอย่างนี้นะคะ
เรื่องนะครับขอความร่วมมือ ท่านผู้ปกครองทุกคน ที่มาจับฉลากในวันนี้นะครับสำหรับ พระจ่าการบุญและจ่านกร้องวันนี้งด สักการะนะครับเพราะว่าทางจังหวัด ไม่ให้ท่าน ไปแวะข้องเกี่ยว ในบริเวณของโรงเรียนให้ท่านเข้ามาจับฉลาก เมื่อจับเสร็จแล้ว ถ้าได้ท่านจะรับเอกสารด้านหลัง ไม่ได้ท่านก็ออกเพื่อที่ว่าชุดต่อไปจะได้เข้ามาขอความร่วมมือตามนี้ด้วยนะครับ
โต๊ะนัดหมายในเรื่องของการมอบตัวนะคะส่วนผู้ปกครองที่จับไม่ได้ขอให้ท่านกลับไปได้เลยนะคะไม่ต้องรอนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองรอบต่อไปรอบ ลำดับถัดไปเนี่ยได้เข้ามา
อย่าซูมใกล้ตาค่ะ เพราะว่าตานอน
จับสลากต่อ
ตาได้แล้วไปนอน
นะคะตรงนี้ทางโรงเรียนก็ขอชี้แจงไว้ฐานซึ่งกำหนด ให้ จับสลากภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะโควิด สิบเก้า ในกำหนดเดิมวันที่สองพฤษภาเราไม่สามารถจับสลากได้นะคะทางสพฐเลื่อนการจับสลากมาเป็นวันนี้วันที่สิบห้า
ที่เราจะจับฉลาก จะขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนผู้ปกครองนะคะช่วยมาเช็คฉลากทั้งสองประเภทประเภทที่มีระบุคำว่าได้และไม่ได้ด้านหน้าใครจะเป็นตัวแทนคะ
ขอแค่สองท่านครับ
สองท่านค่ะ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นค่ะการการทำแบบนี้นะคะการเช็คฉลากจะทำแค่รอบแรกรอบเดียวค่ะรอบต่อมา
พี่แอลกอฮอล์ให้เขา ผู้ปกครองล้างเจลก่อนนะครับ
เช็คแล้วก็เทลงในโถแล้วก็ทำการคนนะคะครั้งแรก
ผู้ปกครองเช็คทีละประเภทนะครับ ว่าจำนวนจำนวนเท่ากันกับที่ระบุบนซองหรือเปล่า ไม่ต้องเปิดทั้งหมดนะครับ สุ่มเปิดแต่นับจำนวนให้ได้เท่ากับหน้าซองครับ
ในช่วงเวลานี้นะคะ
เดี๋ยวเอาทีละอันครับ ทีละประเภท
ในชุดนี้จะจบที่เก้านาฬิกา ขณะนี้กำลังจะเปิดฉลากคำว่าไม่ได้นะคะ จะเป็นตัวหนังสือนะคะแล้วก็มีตาโรงเรียนนะคะประทับอยู่ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะนำฉลากคำว่าไม่ได้ใส่ในโหลแก้วแล้วทำการคนค่ะ
มีไม้คนเนาะ เอามือเหรอ
เชิญตัวแทนผู้ปกครองคนเลยนะคะ คนฉลากให้เข้ากันค่ะ จะกี่รอบก็ได้ค่ะที่เข้ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ผู้ปกครองมาอยู่ฝั่งนี้ครับ
มาด้านนี้ครับคน คนเลยครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไป
ล้างก่อนล้างก่อน คนอีกครับ
เดี๋ยวสักครู่เราจะเริ่มนะคะ วิธีการท่านจะเป็นผู้หยิบเองแล้วเปิดฝาเองนะคะ
อ่าตอนนี้นะครับก็มาสู่การจับสลากนะครับ ก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็ นักเรียนก็มีทั้งได้และไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ กดอัดได้นะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ จับฉลาก ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ
แล้ว
ฟังจากเสียงค่ะ ได้
เห็นนั่งจับหัวใจตั้งนานแล้ว อันนี้เป็นอาการผู้ปกครองนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ อันนี้ครูเอาอ้าวเอกสารร่วงครับ เอกสารเอาไปฆ่าเชื้อครับ เขาต้องตากเป็นเวลาสิบสี่นาทีครับ
ไม่ใช่สิบสี่วันเหรอ
เออตากแดดสิบสี่วัน
สี่วันนะ
แล้วคนตากต้องกักตัวด้วยไหมครับ
ได้ครับ
เฮ้ยต้องตากเลยสิ ผู้สัมผัสเสี่ยงอ่ะเออกางแขน กางแขน
สิบสี่วัน
เออสิบสี่วัน สิบสี่วัน อันนี้ครูเก๋นะครับ เรายังไม่รู้ว่าครูเก๋ยังอยากอยู่แก๊งเราหรือเปล่านะครับ
อย่าอย่าอย่าหลวมตัวมาอย่าอย่าอย่าหลวมตัวมา อย่าหลวมตัวมา
เข้าไปนะเข้ามิก็ แล้วทำไมไม่กินอ่ะ ล้างน้ำดิ เออเอาไปตัก
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ